ราบแข่งนานาชาติที่พัทยาเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นนกพิราบแข่งจากเยอรมันครับเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ไปได้ พร้อมถ้วยพระราชทานพร้อมรับเงินรางวัลอีก ห้า ล้านบาท การแข่งขันนกพิราบแข่งนานาชาติพัทยาครั้งที่ ห้า อันนี้ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ครับกับเงินรางวัลรวมกว่า สามสิบห้า ล้านบาท ครั้งนี้ก็มีนกพิราบแข่งเข้าร่วมชิงชัยมากถึง สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ตัวจาก สามสิบเก้า ประเทศจากนกทั้งหมดที่ลงแข่งขันตั้งแต่ครั้งแรกจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง ตัว โดยการแข่งขันครับก็เริ่มปล่อยนกที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีที่ผ่านมาก่อนที่นกจะบินกลับเข้าเส้นชัยที่พัทยา International Pigeon Race จังหวัดชลบุรีรวมระยะทาง ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับโดยมีนาย suradech โรจนารุณกรรมการบริษัทพัทยา International Pigeon Race จำกัดพร้อมด้วยนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมนกพิราบแข่งนานาชาติก็ร่วมเป็นประธาน โดยผลการแข่งขันครับนี่ปรากฏว่า Blockcamp Racing Team จากประเทศเยอรมนีสามารถบินเข้ากรงเป็นตัวแรกเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบ นาทีใช้เวลาแข่งขันรวมทั้งสิ้น ห้าชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที สี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ วินาทีก็คว้าแชมป์ครับได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ รับเงินรางวัลอีก ห้า ล้านบาท รองแชมป์ครับเป็นนกพิราบแข่งเวซาลีนเวเลนตินอฟจากประเทศสเปนที่บินถึงก่อนนะครับแต่ว่าเดินเข้ากรงช้ากว่านกแชมป์ไปเพียง หกจุดสองเจ็ด วินาทีได้อันดับที่สองรับเงินรางวัล สองจุดห้า ล้านบาท อันดับที่สามครับเป็น Big Andy's Love จากสหรัฐอเมริกา รับเงินรางวัล หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทแชมป์เก่าอย่างฮักเกนมูลเลอร์ทีมก็เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่สี่ครับ ส่วนทางด้านนกพิราบของคุณธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ส่งเข้าแข่งขันในชื่อทีมธนินทร์ณรงค์เจียรวนนท์เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่ นาทีโดยการแข่งขันนกพิราบแข่งนานาชาติพัทยาพัทยา International Pigeon Race ครับก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่คนเลี้ยงนกจากทั่วโลกส่งนกมาร่วมชิงชัยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับก็มีนกเข้าแข่งขันเพียง หนึ่งพัน กว่าตัวมาถึงปีนี้ครั้งที่ ห้า ก็มีมากถึง เจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่ง ตัวโดยนโยบายของท่านประธานธนินทร์เจียรวนนท์ครับที่ให้ไว้ก็คือจัดการแข่งขันด้วยความซื่อสัตย์บริหารงานอย่างยุติธรรมและโปร่งใสตรวจสอบได้ก็ทำให้ผู้ที่เลี้ยงนกจากทั่วโลกเชื่อมั่นแล้วก็ยกให้รายการนี้เป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับก็เชื่อว่าในปีหน้าจะมีนกพิราบแข่งเนี่ยเข้าแข่งขันมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวเป็นอย่างน้อยและชิงเงินรางวัลสูงสุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันนกพิราบแข่งนานาชาติด้วยเงินรางวัลสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหก ล้านบาทเลยครับ